ครับมาถึงการเกลี่ยสีให้กลมกลืนกันเทคนิคที่สามนะครับของเทคนิคของการวาดภาพสีอะคริลิกนะครับ อันนี้จากเทคนิคแรกคือทำในขณะที่สีทุกสีเปียกหมดเลยก็จำไว้ว่าตอนนั้นเรากำลังทำพื้นของท้องฟ้าให้มีระดับอ่อนกลางเข้มนะครับอันที่สองคือทำในขณะที่พื้นแรกเนี่ยแห้งไปแล้วแล้วเราต้องการจะปัดสีที่อ่อนกว่า ให้มันประสานกลมกลืนกันและเกิดเป็นเป็นน้ำหนักอ่อนเข้มนะครับอย่างที่สามคือถ้าเราจะลงน้ำหนักที่เข้มกว่าทับไปบนพื้นที่ที่อ่อนกว่าล่ะ อันนี้ผมย้ายมาทำตรงด้านล่างก็คือตรงส่วนที่เป็นน้ำนะครับใช้สีช่องที่เป็นน้ำหนักเข้มนะครับของของตอนที่เราทำท้องฟ้าทำก้อนเมฆเนี่ยที่เหลือๆไว้เนี่ย จากนั้น เราดูวิธีการทำให้มันกลมกลืนกันนะครับของเดิมเราลองพื้นไปแล้วเป็นสีออกโทนฟ้านะครับ วิธีทำก็คืออันนี้ผมใช้วิธีใช้ไม้บรรทัดวัดนะครับแล้วก็ขีดเส้น ระหว่างน้ำกับท้องฟ้าใหม่อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็ใช้วิธีลากไปเลยครับสีก็ ผสมน้ำเข้าไปให้ให้ให้ระบายลื่นๆหน่อยจากนั้นทำยังไงต่อครับให้มันกลมกลืนกับพื้น ล้างพู่กันให้สะอาดครับ แล้วเช็ดกับ ทิชชู่ให้หมาดๆนะครับเกือบๆแห้งแล้วรีบเอามาลูบตรงรอยต่อ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำให้สีมันกลมกลืนอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ แต่อันนี้ก็อาจจะเหมาะกับพื้นที่เล็กๆแคบๆหน่อย พอเราน้ำไปลูบละน้ำก็จะเป็นตัวละลายตรงระหว่างขอบเขตของมัน ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีทำ ลากมาก่อน ต้องทำเลยนะครับทำช้ามันจะแห้งมันก็ไม่ไม่ละลายไม่ละลายออกมา ที่ตรงรอยต่อ ทีนี้ตอนถูเนี่ยให้ถูเฉพาะตรงรอยต่อนะครับไม่ใช่ว่าไปถูทั้งเส้นเลยไม่ใช่อย่างนั้นครับเฉพาะรอยต่อ ที่มันเชื่อมกันกับอีกสีหนึ่ง นะครับใครจะปัดเป็นแนวนอนใครจะปัดลงมาเป็นด้านล่างได้หมดนะครับ ลากมาเรื่อยๆทีนี้จากตั้งแต่ตอนนี้ทำท้องฟ้าเนี่ยจะเห็นว่าผมไม่ค่อยกังวลเรื่องของการที่เราลากเส้นไปแล้วทับ ทับเรือใบทับทับเรือทับเรือของเราเลยเนี่ยก็เพราะว่าเราถือว่าเราได้ตัดเส้นไปแล้ว เส้นมันก็จะถูกบังเอ่อเส้นเส้นมันจะชัดขึ้นมาเวลาเราเรา ถึงแม้ว่าจะโดนสีทับไปแล้ว ตัดเสร็จปั๊บลูบเลยนะครับ ระหว่างขอบของฟ้ากับ กับน้ำพื้นน้ำเนี่ย มันจะเหมาะกับการทำพื้นที่เล็กๆแล้วก็เหมาะที่จะทำจากน้ำหนักเข้มไปหาอ่อนใครจะทำจากอ่อนไปหาเข้มก็ได้แต่ว่าข้อจำกัดของเทคนิคนี้คือ ถ้าทำจากอ่อนไปหาเข้มเนี่ย เมื่อน้ำหนักอ่อนถูกเจือจางด้วยน้ำน่ะมันจะ ความความแตกความความที่ว่าสีมันโดน โดนน้ำไปเจือจางอ่ะตอนที่มันเปียกกับตอนที่มันแห้งมันจะต่างต่างกันค่อนข้างเยอะอันนี้ผมลูบเฉพาะรอยต่อนะครับไม่ได้ลูบแบบ ทางเส้นอย่างนี้ ครับก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะเอาเทคนิคนี้ในการเติม ที่อื่นๆด้วย เช่นตรงนี้มันมีริ้วน้ำนะครับผมก็เติมเข้าไป เทคนิคทั้งหมดสามแบบที่ได้พูดกันไปแล้วนะครับเป็นเทคนิคทั่วๆไปสำหรับการวาดภาพสีอะคริลิกนะครับ ใครจะมีเทคนิคอะไรที่แบบแตกต่างอย่างนี้ก็จะไม่ไม่ได้ไม่ได้แตกต่างอะไรจากที่ที่ที่อธิบายไปทั้งหมดมากเท่าไหร่นักนะครับก็ยังอยู่ในในในพื้นฐานเดียวกัน อันนี้ผมใช้พู่กันกลมนะครับ เวลาลากขึ้นของน้ำพยายามให้เป็นแนวแนวขนานแนวนอนไว้ไว้นะครับ ไม่ลากไม่ลากแล้วแบบว่าโค้งแบบเทเยอะเทน้อยบางทีในเงามันอาจจะดูเหมือนเทเทเยอะเทเทมากกว่าปกติเราก็ไม่ต้องไปเทต้องต้องเล็งกะตำแหน่งดีๆกะสัดส่วน โครงสร้างดีๆนะครับ นี่จะเป็นการลง ด้วยสีที่ สีที่เข้มกว่าแล้วก็เอาน้ำมาลูบหรือว่าบางครั้งผมใช้วิธีปัดปัดคล้ายๆเรากำลังวาดเส้นเหมือนกัน พื้นฐานการวาดเส้นก็ได้มาใช้อีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เปิดคลิปนี้มาแล้ว ฝึกเลยและอาจจะยังทำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเพราะจริงๆเราการที่จะทำตัวนี้ได้ได้ได้คล่องมากขึ้นก็พื้นฐานวาดเส้นก็ต้องมีพอสมควรเลย อันนี้ผมใช้ลักษณะการปัดตรงไหนก็ อยากให้มันกลืนกันก็อาจจะเอาน้ำลูบช่วยนิดนึงก็ได้นะครับ ก็เป็นทั้งหมดสามเทคนิคนี้ที่เราจะได้ใช้กันอยู่เรื่อยๆ นะครับผมทำรวมๆให้ดูนะครับเดี๋ยว เก็บรายละเอียดเดี๋ยวผมอาจจะมาย้อนเก็บอีกทีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูรูปตอนเสร็จกันอีกทีนะครับ ก็ อันนี้ได้ไปทั้งหมดสาม สามเทคนิคแล้วนะครับ เดี๋ยวทั้งหมดในรูปนี้มันก็จะทำทุกอย่างซ้ำไปซ้ำมาเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวว่ากันต่อที่คลิปต่อไปเลยครับ